โอ้เป็นตลาดใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยตลาดศาลายา มีหลายอย่างมีโซนทานข้าวนะฮะ โอ้โห มีลานจอดรถพร้อมเลยครับ นี่เป็นโซนอาหาร อ๋อ โอ้อาหารเยอะมาก น่าทานนะเนี่ย เป็นกับข้าวนะครับ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน ว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ ไปเป็นซอยๆส่วนมากเป็นของกินนะครับ โอ้ทุเรียนก็มีทุกคน ทุเรียน อ๋อ โอ้ทุเรียน200 กว่าบาท300 บาท มาดูตลาด นี่เป็นผลไม้นะครับ เดี๋ยวคงต้องซื้อทุเรียนไปบ้างแหละนะครับโอ้แตงโมขนุนใหญ่มาก โอ้ยเงาะ นี่ฝรั่งนะฮะ ของกินเยอะจริงๆผลไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้ทุเรียนครับ แพ็ค200 บาท มีหลายโซนด้วย กว้างมากครับตลาดนี้ฮะ ตลาดศาลายา ทีแรกนึกว่ามีแค่นี้นะ มีแค่นี้นะครับแต่ที่ได้ยาวถึงนู่นเลย นะครับกว้างเหมือนกัน นี่ เดินไปทั่วๆแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ ครบยังไงเดี๋ยวดู ให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปแล้วกัน มีขนมจีนนะฮะ โซนผลไม้ของอาหารทะเล ท้ายๆเนี่ยจะเป็นโซนของทะเลนะครับ ของทะเลต่างๆ มีปลา มีหมึก มีหลายอย่างเลยทุกคน มาเลือกซื้อได้ โอ้ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะดูโซนนี้บ้าง ของกินเพียบครับ อันนี้นี่เป็นโซนผัก โซนผัก โอ้ไข่ ไข่เยอะเลย โอ้ดูโซน เดินไปเรื่อยๆครับเขาว่าวันนี้มีตลาดนัดด้วยนะ วันนี้เป็นวันหยุดแหละ อันนี้ถึงโซนของกินละ ว่าโซนของกินเยอะกว่าครับ โซนอาหารต่างๆ โซนขนมเนี่ย ของกินสามารถซื้อตักมากินในร้านอะ ร้านแปลว่าเป็นโต๊ะอะ โต๊ะในตลาดอะ ในตลาดก็จะประมาณนี้นะฮะ ซื้อมากินแล้วก็มา นั่งโต๊ะทานข้าวได้นะครับ เยอะมากๆก็ใครมีโอกาสก็มา ตลาดนี้แล้วกันนะฮะตลาดศาลายานะครับ มากินมาซื้อของ ต่างๆที่ตลาดนี้นะ